สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตาจากรอบรั้วครัวภูไทค่ะ มื้อนี้พี่ตุ๊กตามีสูตรน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผามาฝากเพื่อนๆเด้อค่ะ สำหรับคนไหนค่ะจะทำกินทำขายหรือว่าเฮ็ดไว้กินฉลองปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เนาะค่ะ ก็สามารถติดตามคลิปพี่ตุ๊กตาและก็เบิ่งสูตรได้เลยเด้อค่ะเด้อค่ะก่อนที่เราสิเฮ็ดน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาเนาะค่ะมื้อนี้พี่ตุ๊กตาจะพาเพื่อนๆมาต้มน้ำเชื่อมก่อนเด้อค่ะพี่ตุ๊กตาใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะหนึ่งกิโลค่ะต่อน้ำเนาะค่ะน้ำเปล่าสักประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเวลาที่เราจะเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะเราใส่น้ำเชื่อมมันจะเฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อมแล้วมันปรุงง่ายเนาะค่ะปรุงง่ายขึ้นนะคะค่ะเราต้มน้ำเชื่อมให้เดือดเนาะค่ะเคี่ยวไฟอ่อนไปสักพักเนาะค่ะให้น้ำงวดลงสักเล็กน้อยเนาะในน้ำเชื่อมนี้เราก็เติมเกลือลงไปนำนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะหลังจากที่น้ำเชื่อมเราเริ่มงวดสักเล็กน้อยแล้วค่ะปิดไฟค่ะปิดไฟพักไว้ให้เย็นก่อนเด้อค่ะค่ะจากนั้นค่ะเรามาเตรียมค่ะเครื่องทำน้ำจิ้มของเราค่ะประกอบด้วยขิงค่ะน้ำจิ้มปลาเผาของเรามื้อนี้ค่ะพี่ตุ๊กตาจะพาใส่ขิงนะคะขิงเนี่ยมันจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลานะคะแล้วก็มีความหอมมากขึ้นนะคะเนาะค่ะต่อมาค่ะจะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมพริกสดนะคะถ้าเรามักเผ็ดหน่อยเราก็เอารสสัดส่วนของพริกสดหน่อยกว่ากระเทียมนะคะจากนั้นค่ะเป็นถั่วป่นนะคะถั่วป่นถ้าเพื่อนๆไม่มีถั่วป่นนะใช้ถั่วตัดได้เด้อค่ะใช้ถั่วตัดจะเฮ็ดให้รสชาติหวานนะคะเนาะน้ำปลาค่ะจากนั้นเป็นน้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นี่แหละค่ะและเป็นน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มซุปค่ะที่เราเตรียมไว้ผสมน้ำผสมในน้ำจิ้มของเราเนาะค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะรากผักชีนี่พี่แต่ใช้ทั้งรากผักชีแล้วก็ใบของมันเนาะค่ะเนาะค่ะมาถึงขั้นตอนการปั้นน้ำจิ้มเนาะค่ะมื้อนี้พี่ตุ๊กตามีเครื่องครัวชิ้นใหม่เนาะค่ะนั่นก็คือเครื่องปั่นค่ะเครื่องปั่นของ MAVEL-X เนาะค่ะเฮ็ดให้ชีวิตพี่ตุ๊กตาง่ายง่ายสบายๆค่ะเพราะว่าเวลาที่เราปั้นน้ำจิ้มหลายๆนะคะเราสามารถปั้นได้เป็นกิโลเลยเด้อค่ะเพื่อนๆเหมาะมากเลยสำหรับร้านอาหารหรือว่าเราสิเฮ็ดไว้กินไว้ขายแบบปริมาณหลายๆจั่งซี้ค่ะเพราะว่ามันสามารถใส่ส่วนผสมทุกอย่างปั้นลงไปพร้อมกันได้แบบง่ายๆสบายๆเลยเด้อค่ะค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่ตุ๊กตาประทับใจในการออกแบบเครื่องปั่น MAVEL-X เนาะค่ะก็คือเครื่องปั่น MAVEL-X นะคะเพิ่นมีประสิทธิภาพแบบว่ามีระบบป้องกันความปลอดภัยค่ะถ้าปุ่มนะคะเวลาที่เราบ่ปิดฝาหรือว่าเราหมุนปุ่มบ่ถึงล็อกมันนะคะเราบ่สามารถกดปั่นหรือว่าดำเนินเครื่องได้เลยเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเราใส่ตรงล็อกแล้วล่ะค่ะใส่ตรงล็อกแล้วเรียบร้อยเราถึงสามารถที่จะกดปั่นได้เนาะค่ะเนาะมันเป็นระบบ safety ไปในตัวเลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกกระเทียมขิงนะคะ แล้วก็ชีหอมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อมาค่ะพี่ตุ๊กตาจะใส่ค่ะ ใส่ถั่วป่นเด้อค่ะ ใส่ถั่วป่นลงไป เพื่อนๆเบิ่งความละเอียดค่ะ ความละเอียดของเครื่องปั่นนี้เนาะค่ะ ค่ะด้วยความคมของใบมีดเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดจากสแตนเลสแท้เนาะค่ะ คือเรากดปั่นแป๊บเดียวค่ะ ลดระยะเวลาทำงานมากเลย พี่ตุ๊กตาก็เลยบ่ใส่ถั่วพร้อมกันค่ะ เพราะว่าถั่วยิ่งละเอียดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราปั่นพร้อมกันมันจะยิ่งละเอียดไปกว่านี้นะคะ พี่ตุ๊กตาเลยใส่ถั่วไปทีหลังเนาะค่ะเนาะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ หรือว่าระบบ safety ของเครื่องนะคะ ถ้าเราเปิดฝาค่ะ เราบ่สามารถกดปั่นได้เนาะค่ะเนาะ โดยตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มันจะมีปุ่มทำงานนะคะ ปุ่มทำงาน สาม ระดับนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หนึ่งก็คือความเร็วแรง เบอร์สองคือปานกลางนะคะ เบอร์สามคือแบบเป็นกระตุกนะคะ เป็นกระตุก เวลาเราถอดโถออกมานะคะ เราก็หมุนหมุนสักเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเครื่องคือ คือมันทำความสะอาดง่ายเนาะ คือถอดออกไปล้างได้เลยเนาะค่ะ ตัวโถกับทำจากพลาสติก พลาสติกเกรด เอ เนาะค่ะ บ่ต้องกลัวแบบมันจะตกหล่นแตกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีความทนทานแข็งแรงค่ะ เอาค่ะ เครื่องปั่นน้ำจิ้มของเราค่ะ เครื่องน้ำจิ้มของเรามันก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ต่อมาค่ะพี่จะใส่ของเหลวลงไปค่ะ ของเหลวเอาเพื่อนๆจะใส่หยังลงไปก่อนก็ได้เนาะค่ะ อันนี้พี่จะใส่น้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อน อ่า ใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อนนะคะเนาะ บ่ต้องย้านหวานเด้อ เพราะว่าสัดส่วนของพริกของเราน่ะหลายอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ จากนั้นค่ะน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหอมๆใส่ลงไปเนาะค่ะ น้ำจิ้มมื้อนี้บ่แซ่บสิรอดไปไสเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาค่ะ อันน้ำปลาเราเว้นไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะ ถ้าบ่ บ่เค็มหรือว่าจั่งใดเราค่อยเติมลงไปค่ะ อันนี้น้ำมะนาวค่ะ อะค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เครื่องปั่นนี่ค่ะ สามารถคั้นน้ำมะนาวได้พร้อมเด้อค่ะ เพราะว่ามีหัว หัวคั้นน้ำมะนาว หัวคั้นน้ำส้มแถมมาให้นำพร้อมค่ะ มีสารพัดอันเลยค่ะ สามารถปั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหยังได้เบิดเลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แม้กระทั่งโครงไก่นะคะ ที่เป็นกระดูกแข็งๆก็สามารถปั่นได้เนาะค่ะ ปั่นปลาก็ได้เด้อค่ะ พี่ตุ๊กตาเคยปั่นปลาแล้วเอาไปลาบเนาะค่ะ ก็ปั่นได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปั่นพริกแกงนี่แบบสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราชิมเบิ่งแล้วค่ะ อันนี้พี่ตุ๊กตาชิมแล้วค่ะ ขาดเค็มสักเล็กน้อย พี่ตุ๊กตาก็ใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำจิ้มเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราแบบว่าเราจะเฮ็ดกินในช่วงปีใหม่เนาะ หรือว่าช่วงเทศกาลค่ะ พี่ตุ๊กตาแนะนำให้เฮ็ดน้ำจิ้มไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ เฮ็ดเก็บไว้ค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยค่ะ ยิ่ง ยิ่งดิ้งนานมันคือรสชาติมันยิ่งกลมกล่อม เพราะว่าเวลาที่เราเฮ็ดใหม่ๆเนาะค่ะ มันอาจจะมีกลิ่นขมของเปลือกมะนาวค่ะ เวลาที่เราคั้นมะนาวเนาะ ยิ่งหน้านี้น่ะ ยิ่งในนี้มะนาวมันลูกลูกน้อยๆมันบ่ค่ะบ่ค่อยมีน้ำเนาะค่ะเนาะเฮาคั้นน้ำมะนาวแล้วจะมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยลงไปในน้ำจิ้มของเฮามันจะได้ให้น้ำจิ้มของเฮาขม แต่ถ้าเราใส่ลงไปแล้วค่ะเฮาพักไว้ค่ะสักหนึ่งคืนถึงสองคืนนะคะแล้วเราเอามากินค่ะเมื่อนั้นล่ะค่ะความขมของของไอ้น้ำมันหอมระเหยของกลิ่นมะนาวมันจะหมดไปค่ะแล้วมันจะเฮ็ดให้น้ำจิ้มของเรามีรสชาติที่แซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อค่ะสูตรน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผามื้อนี้ของเราก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตาด้วยเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ